หาเองเป็นคือทำวิจัย หาเจอคือปริญญาเอก หาเป็นคือปริญญาโทมหาลัยจึงต้องเป็น
ค่ะ
teaching university และ research university พร้อมกันแยกสองข้างไม่ได้ ทีนี้มันแยกตรีโทเอกตรงนี้
นั่นน่ะสิคะอาจารย์
พอโทเอกเนี่ยผมเรียกมันว่าเป็น graduate education หมายความว่าเป็น foundation เป็นตัวที่ 4 ที่เรียกว่า forward education คือการศึกษาไปสู่อนาคต
ค่ะ forward
นั่นคือการหัดทำวิจัย
อ่า
การวิจัยคือการหาความรู้ใหม่เป็น
ปอโทนี่ก็จะเริ่มละ
ปอตรีที่เพียงแต่สะสมความรู้ที่คนอื่นที่เขาให้เรามาได้
อืม ความรู้ไว้ก่อน ค่ะ
เรายังไม่ต้องเน้นเรื่องการหาเอง
อ่า
หาเองเป็นคือทำวิจัย หาเจอคือปริญญาเอก หาเป็นคือปริญญาโท
ค่ะ
ปริญญาเอกหาเจอเรื่องแรกในโลกที่ไม่มีใครรู้มาก่อนตั้งประวัติศาสตร์โลกมนุษย์
เรื่องใหม่ อ่า ค่ะ
นั่นคือการหัดเป็นเณร
อืม
หาความรู้ครั้งแรกจบปริญญาเอก
ค่ะ
และชีวิตที่เหลือก็หาความรู้ผ่านวิจัยให้คนมหาลัยจึงต้องมีปริญญาโทเอก เพราะต้องการเอาความรู้ไปข้างหน้า
ค่ะ
forward education
ต้อง forward ไปตลอด
ดังนั้นการฟอร์มคนต้อง ฝึกการทำวิจัย ฝึกหาความรู้ให้เป็น ซึ่งกลายเป็นวิธีการเอาไปใช้ในชีวิตได้ด้วย
ค่ะ
ไม่ใช่แค่มานั่งดูตำราอย่างเดียว
เอาไปประยุกต์ใช้ในเรื่องอื่น
ใช่ฉะนั้นไอ้ทักษะนี้ในสิ่งที่ในการหาเป็น
ค่ะ
researcher formation คือการฟอร์มนักวิจัยเนี่ย
ค่ะ
อาจารย์ถึงประคบประหงมเราเป็นเรียกว่า supervisor วิทยานิพนธ์เขาถึงไม่ได้คลอดออกมาเป็นครอกเขาคลอดมาเป็นคน
อืม ค่ะ
อาจารย์แต่ละคนเขาดูแลเราไม่กี่คน
ประกบเลย
อาจารย์ชั้นดีในมหาลัยส่วนใหญ่เนี่ยดูแลลูกศิษย์ทีละคนสองคนไม่ได้ดูจริงเป็น10
ใช่ค่ะ ค่ะ
20 30เหมือนเมืองไทย
อ่า
ปัญหามันก็เกิดขึ้นเมื่อเราออกมาเป็นครอก เราเลยจึงไม่ได้มีนักวิจัยจริง
ค่ะ
ออกมาไม่ได้เจออะไรเลยทำวิจัยไม่เป็น
ไม่ได้ทำจริงด้วย
ก็ให้จบไป ปัญหาก็เกิดพอจบไปก็ไปเป็นอาจารย์คนอื่น มันก็อ่อนลงเป็นชั้นๆ ไปเรื่อยๆ เราจึงอยากไปเรียนโทเอกต้องดูว่าอาจารย์คนไหนเนี่ยทำวิจัยเป็น
ค่ะ
และเราก็ไปสมัครตัวเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิให้เขาช่วยฟอร์ม เราเป็นนักวิจัย เขาก็จะวิพากษ์เราก็จะสอนเราเขาก็จะแนะนำเราเราก็อยู่กับเขาหลายปีเข้าสักพักหนึ่งเราก็เริ่มชักเข้าใจแล้วอ๋อหาความรู้แบบนี้นี่เอง
ค่ะ อืม
มันเหมือนกับเราต้องพึ่งคนที่เป็นอาจารย์เราช่วยเราเพื่อฟอร์มเราให้เป็นนักวิจัย
อืม ค่ะ
ตรงนั้นแหละถ้ามหาลัยอ่อนแอใน forward education มหาลัยก็จะแค่แต่ไปลงสอน ความรู้เดิมๆ
อ่า
ต่อยอดไม่ได้ ซึ่งความจริงมันเกี่ยวกันระหว่างสอนกับวิจัย
ค่ะ
มหาลัยจึงต้องเป็น teaching university และ research university พร้อมกันแยกสองข้างไม่ได้ ถ้าแยกเมื่อไหร่มันจะอ่อนด้อยไปบางระดับ
อ๋อ
ฉะนั้นผมจึงเชื่อว่าไอ้ forward education เนี่ยสำคัญ
ค่ะ
ผมจึงอยากให้เอาละไปชิมลางนิดๆ ตั้งแต่ตอนเป็น เรียกว่า nursery
ค่ะ
กับอนุบาลให้หัดมีวิธีคิดแบบนักวิจัย
อ่า
อยู่ ในทัศนคติ พอไปอยู่ตรงประถมมัธยมให้มีทักษะนิดๆ
เริ่มละ อืม
พอไปอยู่ที่มหาวิทยาลัยเนี่ยเริ่มหัดทำวิจัยได้
ค่ะ
แต่หายังไม่เป็นก็ไม่เป็นไรแต่พอโทเอกปั๊บต้องทำให้ได้
ความรู้ไว้ก่อน ต้องทำให้ได้เลย
ถ้าเป็นแบบนี้ การศึกษาของคนพวกนี้ก็จะ
ค่ะ
ครบถ้วน ผมแบ่งช่วงชั้นแบบนี้เรียก
ค่ะ
F4 ตัว
อ่า
นะครับที่รากฐาน foundation มูลฐาน fundamental
ค่ะ
ที่ชายแดน frontier ที่อนาคตคือ
ค่ะ
forward
ค่ะ
forward education 4 ตัวนี้ถ้าวางน้ำหนักให้ถูก ก็จะเริ่มที่ทัศนคติเจตคติลักษณะชีวิตที่ตอนเด็กๆ ลงมาที่ประถมมัธยมก็เล่นที่เน้นตรงที่skill ทักษะ มาที่มหาลัยปริญญาตรี เน้นที่ความรู้ที่ชายแดน และมาที่ปริญญาโทเอก
ค่ะ
เน้นที่การหาความรู้เป็นนักวิจัย ถ้าทำแบบนี้การศึกษาเนี่ยจะเข้าลู่มากขึ้นในการจัดประโยชน์
มันจะมีคุณภาพมาก
กับคน จะมีคุณภาพปัญหาของเราคือมั่วกันเละตั้งแต่
ค่ะ ตั้งแต่เด็กเลยค่ะอาจารย์
เด็กเลย มันก็มั่วกันเป็นแกงโฮะเนี่ย
มาเรื่อยๆมั่วมาเรื่อย
จะออกมามันก็ได้ออกมาเป็นหน้าตาเป็นแบบบูดบูดเบี้ยวเบี้ยวออกมาเป็นผู้เป็นคนไม่เต็มที่ในการศึกษา
ๆค่ะ
มันก็เลยเป็นปัญหา นี่คือข้อคิดผมใน 4F ครับ